จะแจ้งเรื่องกฎที่มันมีคาบเกี่ยวกันระหว่างแอดมินกับทางสภาเนาะ ที่มันจะมีของกฎของประเทศที่ เรื่องของห้ามมี story ทั้งก่อนรีประเทศ สิบห้า นาทีและหลังรีประเทศ สิบห้า นาที อันนี้ทุกคนเห็นแล้วเนาะก็คือห้ามมี story นี่ก็คือหมายถึงว่าห้ามห้ามไล่ล่าห้าม ห้ามอุ้มห้ามตีห้ามทุกอย่างนั่นแหละเอาตามตามที่เรา รู้กันเนาะว่าการมี story มันคือยังไง
ครับผม
ก็ การนับเวลา เราก็จะนับเวลา สมมติว่าหากมีการหลบหนี ฝ่ายที่จะหลบหนีจะต้องทำการแจ้งกับสภาเพื่อเป็นหลักฐานในการเริ่มหลบหนีจับเวลาเนาะเอ้ยเริ่มจับเวลาหลบหนี แล้วทีเนี้ย ถ้ามันอยู่ ก่อน
จะถ่ายรูปให้ลุงดู
ก่อนช่วงเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตัวนั้นเราก็จะเริ่มนับเวลาไปจนถึงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าแล้วเราจะหยุดเวลาไว้ เนาะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจับเวลาอีกทีตอนที่คุณเข้ามา
แม่ถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเหมือนเจ็ดยับกับยามากุชิเห็นป่ะเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ยอมไม่ตียอมไม่ตีกัน
เฮียใครมาตายวะเนี่ย ไอ้เฮียโง่ใครเดินไปด้วยวะเนี่ย ฮะ พี่ เดินม่านเลย ม่านเลย
ดูด้าดาดาแล้ว
ธุรกิจเราว่าไงพี่หมื่นล้านอะ
ตอนนี้ได้มาแค่พันล้านเองนะกำไรยังบวกไม่ค่อยเต็มที่
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
อะไรพันล้านวะ
ธุรกิจ
ดงนี้นะดงนี้
เครื่องบิน การบินดิ
ครับหมอฝันดีครับ
ส่งออกไก่ชน
อ้าว
อ่ะแล้วเกิดอะไรเครื่องบิน
หมอหมอหมอเรียกผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไก่ไก่บินได้อะไอเหนือ
คุณอ้วนนะ
รุ่นโดได้โดน
ไก่พันเลย
เอาไอ้เหี้ย
คุณไปทำอะไร
มึงไม่รู้เหรอว่าพ่อกูรวยแค่ไหนอ่ะธุรกิจการบินนะเว้ยส่งออกนกหัวจุก
คุณอ้วน
ทำอะไรมา
เอามาเล่นไหนไก่
พี่ไอ้ตัวนี่
ไก่ด้วย
คุณอ้วนนะคุณไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
อ้าวอ๋อจอเรา
ทำไมคุณอ้วนนะคุณเสียงกระตุกกระตักอย่างเงี้ยครับคุณอ้วนนะคุณ
นี่
เฮ้ยผิดคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกดิ
มีอะไรกันหรือเปล่าวะเนี่ย
โทษโทษโทษ
อันนี้ดีหรือร้ายเนี่ยผมจะเตรียมทำใจก่อน
ทำใจดีๆนะ
น้ำ นันนันลวกนันดุนดา
ทำใจไม่ให้รักดาดิให้ได้ก่อน
ถ้าดีท้องครับสรุป
ฮะผมเป็นหมันท้องได้ไง
เฮ้ยเอา
ได้
เอาแล้วนี่แหละค่ะที่เราเรียกพี่อ้วนมา
นี่แหละครับที่เราเรียกพี่อ้วนมา
ทำดาดิท้อง
ไม่ต้องมาน้องพอแล้ว
ดาดิด้งดันดุกดังดันได้เน้น
สำลักมาม่าแล้วล่าสุด
สำลักมาม่าแล้ว
มีเขาเรื่องเลยเขาเดี๋ยวเขาโลนะ
ไม่มีอะไรเราคือจะจะแจ้งเรื่องกฎที่มันมีคาบเกี่ยวกันระหว่างแอดมินกับทางสภาเนาะที่มันจะมีของกฎของประเทศที่เรื่องของห้ามมี story ทั้งก่อนรีประเทศ สิบห้า นาทีและหลังรีประเทศ สิบห้า นาที
ดุ้ม
อันนี้ทุกคนเห็นแล้วเนาะก็คือห้ามมี story นี่ก็คือหมายถึงว่าห้ามห้ามไล่ล่าห้ามห้ามอุ้มห้ามตีห้ามทุกอย่างนั่นแหละเอาตามตามที่เรารู้กันเนาะว่าการมี story มันคือยังไง
ครับผม
แล้วก็การนับเวลา เราก็จะนับเวลา สมมติว่าหากมีการหลบหนี ฝ่ายที่จะหลบหนีจะต้องทำการแจ้งกับสภาเพื่อเป็นหลักฐานในการเริ่มหลบหนีจับเวลาเนาะเอ้ยเริ่มจับเวลาหลบหนี แล้วทีเนี้ยถ้ามันอยู่
ดาดิ
ก่อน
ยืนไว้เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ลุงดู
ก่อนช่วงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าตัวนั้นเราก็จะเริ่มนับเวลาไปจนถึงเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าแล้วเราจะหยุดเวลาไว้เนาะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจับเวลาอีกทีตอนที่คุณเข้ามา อย่างเช่นอ่ามันจะแบ่งเป็นสองกรณีคือคุณเข้ามาในช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนสิบห้านาที ถ้าเข้ามาในช่วงเวลานั้น เราจะเริ่มนับในเวลาเที่ยงคืนสิบห้านาที แต่ถ้าคุณเข้ามาหลังจากเที่ยงคืนสิบห้านาที เราก็จะนับนับเวลาตอนที่คุณเข้ามาแทน เริ่มนับเวลาต่อจากตอนที่คุณเข้ามาเนาะนับเวลาในที่นี้หมายถึงนับเวลาหลบหนีสี่สิบห้านาที ถ้าอีกฝ่ายเจอเราก็จะทำการ คุณก็จะต้องทำการ reset เวลาใหม่นะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ทุกอันนี้คือที่ต้องแจ้งก่อนเพราะว่าตอนนี้
แล้วถ้าแบบเราเห็น เราเห็นแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้เขาอะแบบใช้โทรศัพท์เห็น
ช่วงไหนเอ่ย
ช่วง คือเขาอยู่ในน้ำอะ
ดุ้ม
ที่น้องเล่าอะ
อยู่ในน้ำ
ดุ้ม
แต่คือเราเห็นอะว่าเป็นเขาอยู่ในน้ำ
เอ่อเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเซตเรื่องความเข้าใจกันก่อนนะคะ ว่าฝ่ายไล่ล่าเนาะในในกรณีของฝ่ายไล่ล่า ถ้าเห็นใครปุ๊บ แล้วเขาอาจจะอยู่ในช่วงหลบหนีหรืออาจจะเป็นไฟที่รู้สึกว่าเออเริ่มดึกแล้ว ไฟนี้อาจจะเป็นไฟสุดท้ายหลังจากไฟนี้เขาเริ่มหลบหนีแน่ ให้ถ่ายรูปพร้อมพร้อมเวลาไว้จะ safe ที่สุด หมายถึงว่าเปิดนะเปิดเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายให้เห็นเขาแล้วก็เห็นเวลา เราจะใช้หลักฐานตัวนั้นอะในการยืนยันว่าเขาไม่ได้ breaking story คิดออกไหมเอ้ย หมายถึงว่าเราเราจะใช้หลักฐานในตัวนั้นในการฟ้องว่าอีกฝ่ายอะหลบหนี หลบหนีโดยที่ยังไม่ครบเวลา งงไหมพี่อ้วนงงไหม
ไม่งง
อ่า นั่นแหละค่ะ ก็คือ สมมุติว่าเราไปพบเจอเรากำลังไล่ล่าอยู่เขาเริ่มหนีกันแล้วเราไปเจอคนหนึ่งว่ายน้ำอยู่ใช่ไหมพี่อ้วนก็ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วถ่ายให้เห็นเวลา หรือทำยังไงก็ได้ให้มันเห็นเวลาณตอนนั้นน่ะพร้อมกับตัวเขาเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราเห็นเขาแล้วเขาจะต้องเริ่มหนีใหม่อืมหรือถ้าอยาก save จริงๆก็ส่งมาให้สภาก็ได้
กล้องกล้องซูมมันไม่มีเวลา
มันจะไม่มีเวลาใช่ไหม
น่าจะ
ไม่เวลาถ่ายทำนี้ครับพี่อ้วน เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สิบสอง เลยมันจะเห็นเวลาเห็นไหม
นาฬิกาโทรศัพท์มันไม่
นาฬิกาโทร
นาฬิกาโทรศัพท์มันไม่ตรงกับในเมืองบางทีอ่ะ
ในเมืองบ้าเวลาในเมืองมันนาที
ไม่ถ้าสมมติบางบางทีคอมไม่นาฬิกาโทรศัพท์ตอนเนี้ยอย่างตอนเนี้ยตรงแต่คอมบางคนอ่ะถ้าถ้าไอตัวนาฬิกาคอมไม่ตรงก็คือไม่ตรงเลยอันนี้จริงเพราะว่าคอมบ้านหนูนาฬิกานาฬิกาคอมไม่ตรงแล้วมันก็ไม่ตรงไปทั้งเกมเลย
ขอบคุณ
ทีนี้ทีนี้ผมกลับมาถามเรื่องนี้หนึ่งว่าตอนที่มันบอกแสดงว่าตอนนั้นยังไม่ตีหนึ่งที่มันบอกมันไปแล้วถูกปะ
แต่มันก็ไม่รู้ว่าไปกันมันแค่พิมพ์มาบอก
อืม
ใช่ลองหมายถึงว่าเคยเห็นเห็นเขาไปตอนตีหนึ่งเหรอคะหรือว่า
อ่าก่อนก่อนตีก่อน
คือผมพิมพ์ไปด่าเขาอะว่าขยะ
อ่า
ส่วนแชทส่วนตัวเขาเลยบอกว่าไปแล้วไว้เจอกัน
แต่เวลามันยังไม่ถึงตีหนึ่งครับมันประมาณเที่ยงคืนสี่สิบสามสี่สองสี่สามประมาณนี้
ถ้านับจากถ้านับจากสิบห้ามันก็น่าจะแค่ยี่สิบห้าถึงประมาณ
เจอเจอเจอคนนั้นล่าสุดตอนไหน
เอ่อ
ดึงเงินไป
ในน้ำ
ก็ก่อนก็ก่อนเรียไม่ไม่ไม่เกินหนึ่งนาทีก่อนที่ประเทศจะรีก่อนเที่ยงคืนประมาณห้าห้าทุ่มห้าสิบเก้าก่อนประเทศตัดอ่ะ
อ่ะถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่นับสิเพราะว่ามันยังมันมันเลยห้าทุ่มสี่สิบห้ามาแล้วเราไม่รับไม่นับ story ไม่นับ story หมายถึงว่าไม่นับแม้แต่กระทั่งการมองเห็นนะคะหมายถึงว่าฝ่ายล่าเห็นฝ่ายถูกล่าเราก็จะไม่นับเพราะว่าอย่างที่ประเทศมันเป็นกฎของประเทศเลยว่าห้ามมี story เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่นับเวลาตรงนั้นด้วย
ก็ไม่นับเวลาหลบหนีเขาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่เวลาหลบหนีเขาก็ไม่รับแต่ว่าแสดงว่าต้องนับย้อนกลับไปอีกว่าก่อนก่อนห้าทุ่มสี่สิบห้าเห็นเขาไหม
ผมเห็นยันน่าจะเห็นยันนู่นแหละครับห้าทุ่มห้าสิบเก้าครับ
ห้าทุ่มห้าสิบเก้า
ใช่ช่วงช่วงนั้นแหละครับช่วงเวลาประมาณนั้นที่ผมเห็นครั้งสุดท้าย
ห้าทุ่มห้าสิบเก้า
มันก็ต้องเป็น
มันต้องก่อนหน้านั้นต้องก่อนห้าทุ่มสี่สิบห้าค่ะเห็น
ก่อนหน้านั้นก็เห็นครับเขาอยู่จากโรงพยาบาล
ที่ความหมายของผม
เห็นจนจบเลยครับเห็นจนประเทศ
ความหมายของผมคือผมเห็นจนประเทศมันดับไฟครับ
ก็คือล่าตั้งแต่ก่อนหน้านั้นเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเดินเคียงข้างกันเลยเนี่ยกับหน้าโรงพยาบาลอ่ะ
แสดงว่าเห็นเดี๋ยวนะขอนับก่อนแสดงว่าเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ใช่ครับยังไงห้าใช่ใช่
แปลว่าสี่สิบห้าโอเคแล้วทีเนี้ยมันจะเป็นคาบเกี่ยวในส่วนของว่าเราจะแจ้งเป็น breaking story ไหมล่ะ
อ่าไม่แจ้งครับ
เพราะ เอองั้นงั้นมันก็จะจบไปสำหรับส่วนนี้ เพราะว่าส่วนนี้เราเอามาเพื่อที่จะยืนยันว่าเขาทำตามกฎจริงไม่ได้ breaking story
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คือพวกหนูรับรู้แล้วว่าเขาทำอย่างนั้นกับพวกพี่
ผมอยากให้สภาตั้งกฎแบบว่าในการมีอันนี้ในส่วนตัวของผมนะ
ได้เลยพูด
ในการอันนี้อาจจะแบบเพิ่มในอนาคตเลย ในการมี story ครั้งหนึ่งอ่ะอาจจะใช้หลบหนีได้แค่แบบหนึ่ง story ได้แค่แบบสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นคือสมมุติผม fight สิบวันเขาหนีสิสิบวันอย่างเงี้ย มันก็มันจะอารมณ์เดียวกับเจ็ดยับกับยามากุชิอะครับ ไม่มีวันจบ
อ่าโอเคคิดออก
คือเขาเข้าใจผมใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ แต่ว่า
คือเหมือนให้เขาใช้โควต้าไปเลยอะ
อาจจะต้อง
ว่าแบบอ่ะคุณมีโควต้าแค่สามครั้งนะที่คุณจะหลบหนี
เพิ่ม อ่า แล้ว
ไม่แต่ว่า
สามครั้งนั้นคือ
หลบหลบหนีมันทำยังไงไม่ได้เว้ยอ้วนเพราะว่าถ้ากูมองนะเพราะว่าเออไม่ว่าจะยังไงถ้าทุกคนเขาต้องการที่จะตอมอมันก็ต้องหลบหนี
งั้นมันก็ไม่มีวันจบถูกไหม
มันจะต้องเป็นการเหมือนออกกฎมาเรื่องของการบังคับบังคับจบ story อะครับบังคับแพ้อะครับ ถ้าผมมองนะ ในกรณีเนี้ยถ้าถ้าทางสภาทุกคนที่เห็นเห็นกันนะครับก็คือผมไม่เข้าข้างตัวเองนะแต่คือเขาไม่ได้สู้อะไรขนาดนั้น มันเป็นเหมือนการแพ้ผมไปอีกทางแล้วครับแต่แค่เขายื้อเวลาให้เวลามันนานขึ้น ทีเนี้ยมันอาจจะต้องมีกฎเพิ่มขึ้นมาอ่ามันอาจจะต้องมีกฎขึ้นมาเพื่อบังคับเขาเหมือนแพ้ story นี้ไปเลย ที่ผมที่ผมคิดคร่าวๆนะครับเลยอยากจะเสนอสภาดู เพราะว่าไม่งั้นในกรณีที่เอ่อไม่ว่าจะแก๊งไหนก็แล้วแต่ครับที่ไม่สู้อะครับแล้วทำการเข้ามาเพื่อยื้อเวลาต่อไปเรื่อยๆผมมองว่ามันจะไม่มีวันจบครับ
อืม
ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ลงกันที่ใบก็คือผมว่า story ก็ไม่จบไม่มีทางจบแน่นอน
ใช่จริงๆ
เนี่ยทีแรกที่
ในในมุมมองของเจนะหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะมันเคยมีกฎในส่วนของสามวันเนาะที่เราเคยเห็น
เนี่ยจะพูด
แล้วมีการร้องเรียนกับทางจริงๆกฎตัวเนี้ยสภาไม่ได้เป็นคน
อันนี้ผมไม่ติดนะแต่กลายเป็นว่าเขามาลดกฎอุ้มเลยครับคือ
มันจะเป็น
กฎตรงนี้มันดีขึ้นมาแต่กฎตรงนั้นมันแย่ลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึงว่าอุ้มมันอุ้มได้แค่สองคนใช่ไหม
ใช่ครับลองอุ้มไม่มีจำกัดเลยครับผมบอกเลยว่าทั้งวันอะ
อ๋อ
ป่านนี้เขายอมไปนานแล้ว
โอเคพอจะคิดภาพออกที่ว่าพอ
อ่ะพอพอกฎสภาเลื่อนมาเอื้อให้กลายเป็นว่ากฎเมืองเอื้อลงมันแบบเหมือนเหมือนเดิมอะฮะ
มันจะตีกันไม่จบอะครับอาเตอร์ก็เหมือนกับว่าถ้าไม่มีการอุ้มหายเกิดขึ้นอะทรัพยากรมันก็จะไม่ไม่หายมากขนาดนั้นที่พอที่ทำให้แก๊งแบบรู้สึกว่าต้องยอมอะ
หนูเข้าใจนะหนูเข้าใจ
ใช่ใช่เข้าใจ
เพราะว่ามันมันไม่ใช่
แต่มันเป็นกฎเมืองอ่ะ
อะ ตัวนี้มันเป็น
อุ้ม
ใช่ใช่อาจอาจจะต้อง
แต่แต่เข้าใจมุมผมนะอย่างผมเห็น
คนอะไรเงี้ย
ผมเห็นเจ็ดยับกับยามากุชิก็คือไม่มีวันจบกันพอมาถึงใบมันถึงจบกัน มันจะเป็นผมกลัวว่าถ้าแบบอ่ะอาจจะไม่ใช่กรณีผมอาจจะแบบเกิดขึ้นอีกสุดท้ายผมว่ามันก็ไม่จบ มันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะ
แต่อันนี้อันนี้ในในในส่วนตัวเจนะเจเจอยากรู้ว่า แบบแล้วแบบนี้แปลว่ามันคนตัวของคนที่อยู่ในสนามเองอ่ะรู้สึกว่ามันไม่สนุกถูกต้องไหมคะ
มันรู้สึกแบบผมตีชนะไปก็ทำอะไรยากอะครับ
อืม
ต่อให้สมมตินะผมคิดเลยเราตีชนะสิบครั้งอะมันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะก็ได้แค่ชนะ
อืม
มันก็ไม่เกิดการสูญเสียมันไม่ไหวอะครับสองเคสกับตำรวจเท่านี้หมอเท่านี้
แล้วถ้าสมมติว่า
มันสร้างความเสียหายได้ไม่มากพอที่จะทำให้
จะให้เขายอมแพ้
อืม
ใช่ครับ
เข้าใจได้
ถ้าผมเสนอไปนี้ครับคือถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาขอจบกับสภา
อืม
ถ้าให้สภาไกล่เกลี่ยเรื่องทรัพยากรที่ในในผู้ชนะในการเรียกครับ คือถ้าการจบที่สภาแล้วทรัพยากรที่สมมุติว่าพวกผมชนะอย่างเงี้ยแล้วผมเรียกเขาในกรณีที่แบบที่มันมันแพงคูณจำนวนวันและความเสียหายขึ้นไปอะครับ ในจำนวนสมมุติว่าสมมุติว่าตีไปสิบล้านนะครับถ้าเขามาขอให้สภาไกล่เกลี่ยเหลือบังคับห้าแสนหรือหนึ่งล้านเนี้ยมันเขาก็จะยื้อไฟไปเรื่อยๆจนทรัพยากรผมก็หมดลงสุดท้ายผมก็จะได้แค่จากสภาแค่ห้าแสนหรือหนึ่งล้านอะไรเงี้ยมันก็มันถ้าผมคิดว่าถ้าไม่เปลี่ยนถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แบบอยากให้เปลี่ยนแปลงเรื่องแบบถ้าสมมติว่าเขาสู้ไม่ได้แล้วเขายื้อไฟไปเรื่อยๆครับอยากให้สภาแบบให้แก๊งที่ชนะเรียกค่าเสียหายแบบเป็นมูลค่าตามจำนวนวันที่ที่เล่น story ไปเลยครับ อย่างน้อยยังมีข้อตรงเนี้ยให้เขาได้กดดันว่าเออถ้าเขาไม่ออกมาสู้หรือเขาไม่ยอมอ่ะยังไงเขาก็ต้องจ่ายหนักอยู่ดี
โอเค
อืมอันนี้เห็นด้วยจะโตดีเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราอ่า
ตีไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งเสียไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ต้องไหมคะ
เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจ่ายอยู่ดีแต่ไม่ต้องปรับเรื่องการอุ้มก็ได้ครับแต่แค่สุดท้ายถ้าเขารู้ว่าเขาสู้ไม่ไหวเขาไม่ยอมจบภายในวันแรกหรือสองวันแรกก็ยังอยู่ในการไกล่เกลี่ยของสภาถูกไหมครับแต่ถ้ามันยื้อเกินกว่านั้นผมคิดว่าอยากให้มันเป็นมูลค่าความเสียหายที่แบบเกิดขึ้นจริงของของฝ่ายผู้ผู้ชนะที่เรียกออกไปครับ
โอเคพอพอจะเข้าใจค่ะนั่นแหละมันก็จริงๆก็อาจจะต้องรอในส่วนของกฎนะทางสภาตรงไหนที่มันปรับได้เปลี่ยนได้เราก็พยายามจะรับฟังทางแก๊งนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของกฎประเทศหรือว่ารูปแบบการเล่นอะไรต่างๆอ่ะอาจจะต้องอาจจะต้องดูที่บริบทของตัวคนที่เขาออกกฎด้วยแหละว่าเขาอยากให้มันเป็นในทิศทางอะไรยังไงแล้วถ้าพอเรารู้สึกว่า ตัวข้อนี้ข้อนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเล่นสนุกน้อยลง แล้วอาจจะลองเสนอกันได้ในช่วงในช่วงของการประชุมเมืองหรือการประชุมอะไรต่างๆ
แต่มันก็
ที่แบบอาจจะส่งไปได้อะ
อีกนานมากเลยเพราะเราเพิ่งประชุมเมืองกันไป
คือทางทางเดี๋ยวทางสภาก็คงจะเดี๋ยวประชุมกันเพราะสภาจะประชุมกันบ่อยอยู่ ก็เดี๋ยวเราอาจจะลองคุยกัน แล้วก็อาจจะลองปรึกษาดูก่อนว่าเคสสองเคสที่มีการเล่น story กันเนี่ยมันมีปัญหาคล้ายๆกันถึงสองเคสในส่วนของตรงนี้ เราปรับตรงไหนตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราก็จะพยายามคุยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะนัดประชุมแก๊งกันอีกทีในเรื่องของกฎ
เอ่อผมถามเพิ่มนิดนึงครับ คือในกรณีที่เขามาให้สภาไกล่เกลี่ยทางพวกผม แล้วถ้าพวกผมไม่ยอมรับข้อเสนอตรงนั้นนะครับ หรือว่ามันเป็นการบังคับเลย
บังคับอ่าหมายถึงว่า
เขามาขอจบกับสภา
ตาม step ตาม step คือเขาจะมาขอสภาใช่ไหม เขาก็จะขอให้สภาเรียกฝั่งนี้มาก่อนเพื่อที่จะไกล่เกลี่ยกันเอง
กฎที่สภาคงเรียก
ตรงเนี้ยสภาจะเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยกันเลยว่าจะยังไง
ถ้าในกรณีไม่ลงตัวครับ สภาเป็นคนตัดสินตามกฎ
ถ้าไม่ ลงตัว
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ถึงจะมาเป็นสภาตัดสินตาม
แล้วถ้าผม
ข้อกำหนดแล้วก็กฎ
แล้วถ้า
เรียกได้
คือถ้าผม
อะไรเงี้ย
ไม่ยินยอมไม่ได้ใช่ไหมฮะยังไงก็ต้องยินยอมถูกไหม
ไม่ได้
ถ้าเมื่อ
เพราะว่าเป็นคำตัดสินของสภา
แล้วผมจะผมจะสามารถไปใช้เรื่องเดิมในการซื้อได้ไหมครับเพราะว่าถ้าสมมุติในกรณีจบตามที่กฎของสภาตั้งไว้
ติด cooldown เจ็ดวัน
อืมติด cooldown เจ็ดวัน
ต่อได้
ตีต่อได้เลยในเรื่องเดิมถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
โอเคครับรู้เรื่องฮะก็ผมฝากดูของเรื่องของยายโตครับเรื่องระยะเวลาครับผมมองว่าถ้าเขายิ่งยืดออกไป ผมว่าควรนับเป็นเราตามวัน
ใช่อ่าเดี๋ยวโอเครับทราบไว้เนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยเผื่อในกรณีที่มีการประชุมหรือเสนอข้อคิดเห็นอะไรอีกก็สามารถเสนอได้เลย
ได้ครับ
เรื่องเดิมเรื่องเดิมซื้อต่อได้
เหลือเรื่องอะไรไหมฮะ
อันนี้อันนี้พอจะเข้าใจเรื่อง cooldown กับเรื่องเวลารีประเทศเนาะ
เข้าใจ
เข้าใจฮะ
เดี๋ยวอาจจะมีการเรียกทุกแก๊งมาคุยกันอีกทีแต่ตอนนี้เนื่องจากมี story กันอยู่สองแก๊งก็เลยเรียกสองแก๊งมาคุยก่อน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เรียกเรียกมาแล้วนัวได้เลยป่ะครับ ถ้าสมมติว่า
ใส่ยังไม่ได้สภาเลย
ไม่ได้
ห้าแสนห้าแสนห้าแสนเข้ากระเป๋าหนูห้าแสน
เราเล่นเราเล่น
ไอ้อ้วนเห็นป่ะกูบอกเลยกูเข้าใจถูกมึงอ่ะ
เข้าใจถูกแล้ว
กูเข้าใจถูกมึงอ่ะ
แต่จริงๆปวดอันนั้นมันกฎประเทศนะ
เสนอมุมมองว่าถ้ามันปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วอ่ะอยากให้ปรับเปลี่ยนเรื่องการแบบเรียกค่าเสียหายได้ที่มันเป็นจำนวนวันที่เพิ่มขึ้นครับมันอาจจะกดดันฝ่ายตรงข้ามให้ยอมได้
ตอนนี้ตอนนี้เกินห้าแสนกันยัง
โอ้โหเกินแน่นอนครับ
เหรอใช้ทรัพยากรเกินห้าแสนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเกินแน่นอนครับ
โดนค่าหมดไปยังไม่เท่ากันเลยครับ
ค่าตำรวจก็น่าจะห้าหกแสนอ่ะ
ข้ารักเองหรือเปล่า
เดี๋ยวรอสภาลองคุยกันดูก่อน
ครูขับมาเลยครับครูอ้วน
เนี่ยเรื่องตำรวจอะพี่ลองถามดูนะ
เรื่อง
เรื่องตำรวจ
ค่าปรับไม่ตรงอะครับ
ค่าปรับไม่ตรง
อันนั้นต้องคุยกับตำรวจเปล่า
ใช่ใช่เราต้องไปคุยกับตำรวจมันไม่เกี่ยว
คนละหน่วยงานกัน
ใช่ใช่
ไอ้น้อง
ลองคุยกันกับตำรวจดูก่อนถ้าไม่โอเคยังไงอยากให้สภาช่วยพูดอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
อ๋อถ้าคุยไม่ลงตัวผมเผาได้เลย
ไปต่อเลยไหมล่ะไปต่อสอนอเลยเปล่า
หนูหนูมีถังน้ำหนูมีถังน้ำมันให้ยืมครับ
เรานี่ก็ยุไม่เลิกเด็กหลังห้อง
คน
ป่าป่าจะไม่กลัวสภาขอบคุณครับ
ครับสภาขอบคุณมากเลยครับ
บ๊ายบาย
ทุกคนเลยครับ
พี่อ้วนครับ คนที่เขียนชื่อพี่อ้วนคือพี่อูเวนะครับหนูไม่ได้เขียน
โอ้โหนี่เรียกผิดทั้ง
โอ้นี่ตระกูล
แต่
เล่นตระกูลผมหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่แต่แต่พี่พี่ไปดูในประกาศรายชื่อไม่มีผิดใช่ปะไอ้นั่นมันอันเก่าแล้ว
แต่ว่าอันนั่นแหละครับ
มาจากไหน
อันเก่าคือคือพี่อูเวเป็นคนเขียนครับ
ไม่รู้ มันเก่าตั้งแต่
นักคุป
ปีก่อนแล้ว
คือเขาไม่อัปเดต
นี่ผมพี่คนโตมาเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือผมพี่คนโตเลยเนี่ยเนี่ย
เอาพี่คนโตเหรอ
เนี่ยน้องคนกลาง
คนนะ
จัด
ไอ้น้องคนเล็กครับ
แต่น้องน้องคนกลางพี่น่าจะแพ้แดดเยอะนะ
จัดการ
ทำไมอ่ะ
ฝ่า
ทำไมอ่ะ
ฝ่าฝ่า
ไม่มีแล้วครับสภาขอบคุณครับ
หัวหัวล้า
เออน มีเอ้า
เอาเอาเอาได้เล่นเด้อ
ที่แหลมแต่แบบมันอยากให้เป็นอย่างเงี้ยแบบสมมติ สมมติมี story เกิน อาจจะแบบสมมติเกินห้าวันไปแล้วแบบปลดล็อก
อันนี้พี่
ปลดล็อก limit
คุยกันหรือว่าคุยให้พวกหนูได้ยินอ่ะ
อ๋อเอออย่างนั้นก็ดีนะ
อารมณ์แบบสมมติตีกันห้าวันแล้วปลดล็อก limit
ขยับขยับเข้ามาคุยด้วยกันมา
แบบว่าเอาใหม่ ก็คือสมมติเราอาจจะตีกันห้าวันแล้ว แล้วก็ไม่มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งยอม อาจจะมีการแบบปลดล็อก limit อะครับ ก็คือ
ปลดล็อกการอุ้มอะไรเงี้ย
อุ้มได้ไม่จำกัดไปเลย หรือมีอะไรที่มันแบบมันทวีคูณรุนแรงขึ้นตามระยะเวลาครับ
อัปเกรดเลเวล
หมอไม่พอก็อุ้มได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ใช่ มันจะเป็นการปลดล็อกในแบบสมมติมันนานเกินไปแล้ว
ตีอาทิตย์หนึ่ง
ยิ่งเขาเรียกว่าอะไรยิ่ง late ยิ่งดุดุขึ้นอ่ะ แต่ถ้าแบบมีแบบวันสองวันแรกสามวันแรกสี่วันแรกก็เออเป็นปกติตามกฎไป แต่พอแบบเลยแล้วมันรู้สึกว่านานแล้วมันต้องมีอะไรที่เร่งขึ้นมาบีบขึ้นมาให้มันแบบต้องจบให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็น่าน่าสนใจ
โอเคโอเคพอพอพอจะคิดภาพออกค่ะ
ครับยังไงก็ฝากด้วยฮะผม
ได้ได้เดี๋ยว นั่นแหละก็อยู่ที่บริบทเมืองด้วยอ่ะเพราะว่าเจ๊ก็ไม่สามารถที่จะตอบได้แบบชัดเจนร้อยเปอร์เซนต์ว่าเราสามารถทำได้หรือทำไม่ได้เนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ว่าทางเจ้าเมืองเองทางบริบทของเมืองเขาอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในในแนวทางไหน แต่ก็ ก็อย่างที่บอกว่าเราก็รับฟังทุกเสียงเหมือนกันเหมือนเดิม
ครับ
นะคะ
นั่นแหละแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยหรือว่ายังเป็นกฎเดิมอยู่
เนาะ
ผมเสนอเรื่องของผม
ใช่
น่าจะพอเป็นแนวทางได้ดีที่สุดแล้ว
เออ แต่ว่า
นี่ไง
เออเต็มปากแต่ว่าตัวเจ๊อะเห็นละเห็นปัญหาแล้วเหมือนกันทั้งทั้งทั้งสองเคสเลยทั้ง
ใช่มันไม่ได้เพิ่งเคยครั้งแรกไง
เคส ตัวตัวเจ็ดยับเองแล้วก็เคสนี้ด้วย มันก็มันก็เห็นปัญหาชัดขึ้น อืม ก็คงต้องค่อยๆปรับกันไป
ได้ครับ
ใช่โอ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวหนูไปหาคุณครูนะครับ
ครับ
ไปสอนอไหม
ไปสนอต่อ
เจอดันนะดา
เจอกันครับ
มันจบเลยไหม
โดนเท่าไหร่เนี่ยโดนเท่าไหร่
มีคนโดนหกมีคนโดนเก้านะที่มันเป็นอันเดียวกันอ่ะ
ไม่ โดนเก้ากูก็โดนเก้า
กูบอกไปแล้วนี่มันเป็นเรื่องของระยะเวลา
มันเป็นเรื่องระยะแล้วก็การอุ้มไอ้หกหมื่นก็คือพวกไอ้นี่เว้ยสมรู้ร่วมสมรู้
ไม่นะพี่บูเป็นคนถือศพนะ
ไม่รู้ว่ะนั่นช่วงระยะเวลา
ที่ที่พี่ บูโดนอะ
ไม่ไม่ที่กูมองว่ามันคือระยะเวลาเว้ยของมึงอ่ะมันอุ้มไปครึ่งชั่วโมงแล้ว มันก็เป็นเหมือนพยายามฆ่าแล้ว แต่ของไอ้บัวมันเพิ่งอุ้มไปสิบนาทีเกิดป่ะมันเหมือนเป็นการเคลื่อนย้ายเฉยๆอ่ะ
อ๋ออ๋อเข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจใช่ไหม
ได้เออเข้าใจได้
แต่เขาไม่อธิบายอย่างนี้ไง